เช่นเดียวกับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกครับได้มีการจัดงาน Big patrolling and Cleansing for Strong Grid ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกจัดงาน Big patrolling and Cleansing for Strong Grid เพื่อเป็นการตรวจสอบระบบจำหน่ายแรงต่ำมิเตอร์หม้อแปลงและสายสื่อสารใต้นั่งร้านหม้อแปลงโดยกำหนดให้มีพิธีเปิดโครงการพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟฟ้ามีทั้งหมด 8 กิจกรรมประกอบด้วย 1. การตรวจสอบและแก้ไขจุดร้อนในระบบจำหน่ายแรงต่ำ 2. การตรวจสอบและบำรุงรักษา LT Switch และล่อฟ้า 3. การตรวจสอบการบำรุงรักษากราวแรงต่ำและสายนิวตรอน 4. การตรวจสอบและบำรุงรักษาหม้อแปลง 5. การวัดโหลดหม้อแปลง 6. การตรวจสอบและบำรุงรักษามิเตอร์ 7. การตรวจสอบการละเมิดการใช้ไฟฟ้า 8. การตรวจสอบเฟสแรงต่ำในการเชื่อมต่อมิเตอร์และปรับปรุงข้อมูลระบบ GIS ให้เป็นปัจจุบัน 9. การจัดระเบียบสายสื่อสารใต้ต้นนั่งร้านหม้อแปลงโดยบริการทั้งหมดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดขึ้นครับก็เพื่อเป็นการบริการและให้ความปลอดภัยต่อการใช้ไฟฟ้าของประชาชนครับ